สวัสดีครับ สวัสดีครับทีมนักวิจัยทุกคนครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จาก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับผมอาจารย์โด่งพาชมนะครับวันนี้พบกับทีมนักวิจัยอันแข็งแกร่งของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เหลืองแดงของเรานะครับซึ่งเป็นหนึ่งในองค์กรที่เข้มแข็งมากอยู่ในสมุทรปราการโมเดลของเรานะครับวันนี้จะเห็นว่าเรามาครบพร้อมเลยนะทั้งห้าท่านแล้วห้าท่านนี้นะฤทธิเดชนั้นโอ้โหสุดยอดนะครับสุดยอดยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ แต่ละท่านนะครับคณาจารย์นะครับได้แนะนำตัวเองนะให้คุณผู้ชมนะครับชาวสมุทรปราการแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านประธานคณะกรรมาธิการการวิทยาศาสตร์สภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านสสอัครวัฒน์อัศวเหมท่านรองประธานกรรมาธิการนะครับศาสตราจารย์ดรกนกวงศ์ตระหง่านและท่านอื่นๆพร้อมทั้งเพื่อนๆของเรารวมเก้าจังหวัดโมเดลได้รู้จักฤทธิเดชของ ทีมนักวิจัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยผมก็เป็นเลือดเหลืองแดงเหมือนกันนะอืมเอาละครับ
<laughs>
อย่างนี้ต้องขออนุญาตให้อาจารย์แนะ ดีไหมครับอาจารย์แนะที่จะเป็น
ค่ะ ได้ค่ะ
first ของผมนะ Lady First นะครับรบกวนอาจารย์แนะแนะนำให้พวกเราได้รู้จักอาจารย์แนะเพิ่มเติมสักนิดครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์แนะนะคะสระแอนอหนูสระอาอ่านว่าแนะนะคะชอบแนะนำชอบแนะแนว
อื ม เยี่ยม
อาจารย์แนะชื่อชื่อยศตำแหน่งนะคะคือรองศาสตราจารย์ดรประภาศรีเทพรักษานะคะ
ครับ สุดยอด
อาจารย์แนะปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำที่ธรรมศาสตร์เนี่ยทำงานมา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วอะค่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่ยังเป็นนางสาวจนเป็นนางจนแก่ขนาดเนี้ยนะคะก็ทำมาอยู่
ยังไม่แก
ยี่สิบเจ็ด
่
ปี
ครับผมโอเค
เนาะแล้วก็ตอนนี้นอกจากทำงานเป็นอาจารย์สอนหนังสือแล้วนะคะอาจารย์แนะเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมทางอาหารนะคะ
ครับ โอ้โห
ก็วันนี้ก็รวมทีมส่วนหนึ่งของสมาชิกในศูนย์วิจัยนวัตกรรมทางอาหารเนี่ย
ครับ
สี่ห้าคนเราก็เข้ามาช่วยสมุทรปราการโมเดลค่ะ แนะนำเบื้องต้นเท่านี้ก่อนเนาะอาจจะแนะต่อไปขอเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
ผมให้อาจารย์แนะและท่านที่สองครับใครดีเอ่ย
อาจารย์เอ็ม
ค่ะ อาจารย์นะให้อาจารย์เอ็มก่อน
ให้อาจารย์เอ็มก่อนนะ
อาจารย์ได้ได้ได้
อ่ะอ่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ อาจารย์เอ็มค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์เอ็มครับ
อาจารย์เอ็ม ผู้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุธีราวัฒนกุลค่ะ
ครับผม
โดยส่วนใหญ่ที่เอ็ม รับผิดชอบนะคะ มักจะเป็นงานที่เกี่ยวกับด้านพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ เพราะว่าเอ็มจบตรีโทเอกทางด้านพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะดังนั้นเอ็มก็นิยมที่จะรับผิดชอบงานที่ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกสู่ ตลาดค่ะ แล้วก็ช่วยชาวบ้านที่จะทำให้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาต่อยอดงานวิจัยแล้วก็สามารถขายได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห อย่างเงี้ยชาวบ้านชอบเลยนะจากเกษตรกรและผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนนะฮะสองท่านไปแล้วนะยังไม่พอครับทีมธรรมศาสตร์ของเราครับท่านต่อไปครับลำดับที่สามเป็น next ใครดีครับอาจารย์เนี้ย
อาจารย์เปียม
อาจารย์เปี่ยมสุขค่ะ
อาจารย์เปี่ยมสุขนะครับเชิญครับครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เปี่ยมสุขสุวรรณกูฏค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเปี่ยมสุขสุวรรณกูฏนะคะ
ครับ
เป็น
อืม
ปริญญาตรีเนี่ยเป็น food science นะคะ แต่ว่าปริญญาโทเนี่ยก็ไปหาความเชี่ยวชาญทางด้านอื่นที่แตกแขนงออกไปนะคะ ก็กลายเป็นวิศวกรรมอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้มาจากวิศวกรรมอาหารก็คือการนำเครื่องมือเนี่ยมาประยุกต์ใช้ให้ ผ่อนเบาผ่อนแรงให้กับชาวบ้านนะคะ เพื่อที่จะทำตัว mass production หรือตัวสินค้าในปริมาณมาก เราจะได้ได้กำไรมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็ได้รับคำเชิญชวนจากอาจารย์ประภาสีอาจารย์แน่นะคะ ให้มาช่วยสมุทรปราการ
ครับ
ซึ่งธรรมศาสตร์เราก็หวังว่าจะดูแลสมุทรปราการให้มีจุดเด่นในเรื่องผลิตภัณฑ์ทางอาหาร ให้ขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยล่ะค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
สี ใช่ใจ ถ้าสุปการดูไปเฮไปนะครับโอ้ โหลำดับที่สามแล้วอันนี้ครับอาจารย์แนะใครเอ่ยลำดับที่สี่ ของเรา
อาจารย์
อาจารย์อาจารย์หนิงหรืออาจารย์ปุ่นดีคะได้เลยค่ะ
อาจารย์หนิงก่อนเลยค่ะ
อาจารย์หนิงเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์หนิงนะคะ ดรสุภัตตาสุภาวงศ์ค่ะ
ครับ อืม
เป็นอาจารย์อยู่ที่สาขาอาหารธรรมศาสตร์นี่แหละค่ะ แล้วก็อยู่ในทีม
ครับ
เป็นอาจารย์น้องใหม่แต่ไฟแรงเวอร์นะคะ
แรงเวอร์
ก็ส่วนตัวก็จะทำเกี่ยวกับส่วนใหญ่เนี้ยจะเป็นทางด้านเคมีเป็นสารสกัดเป็นโปรตีน hydrolysate เนี่ยค่ะ ก็จะมา support ทางทีมที่จะช่วยพัฒนา
อื ม อืม
สมุทรสมุทรปราการโมเดลนี้ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับอาจารย์หนิงครับนะฮะก็ใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์เนาะอาจารย์เนาะนะครับมาทำให้เรียกว่าวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยนวัตกรรมเทคโนโลยีนะเยี่ยมมากครับ and next ครับ and the last one ครับลำดับสุดท้ายครับอาจารย์นะ เขาผู้นั้นคือ
ค่ะสวั
อาจารย์ปุ่น
สดี
อาจารย์ปูนเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปุ่นนะคะอาจารย์ดรเบญจรัตน์เทศสงเคราะห์ค่ะ
ครับ
ก็คือน้องใหม่น้องใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะก็
อืม
เรียนมาทางด้าน food science นะคะแต่ว่าไปต่อโทเอกเกี่ยวกับทางด้านพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เดียวกับอาจารย์เอ็มเลยค่ะงานถนัดแล้วก็
อืม
จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ซะส่วนมากเหมือนกันค่ะ แล้วก็น่าจะมีความ ถนัดแล้วก็เชี่ยวชาญในด้านพวกการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารโดยใช้กระบวนการ extrusion นะคะโดยโดยเน้นอาจจะเน้นในพวกผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวเป็นหลักที่เคย คลุกคลุกคลีมากับพวกผลิตภัณฑ์นะคะ
ว้าวเอาแล้วนะฮะทางสาขานี้นะครับขนมขบเคี้ยวอะไรนี่มีหลายอย่างทีเดียวเดี๋ยวค่อยบอกกันนะขอบพระคุณมากผมขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับทั้งอาจารย์แนะอาจารย์ปู่อาจารย์หนิงอาจารย์เปี่ยมสุขอาจารย์เปี่ยมสุขชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ มีไหมครับ
เรียกเปี่ยมดีกว่า
อาจารย์เปี่ยมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเรียกผิดกันนะ
โอเค อาจารย์เปี่ยมและอาจารย์เอ็มนะครับ ผมโด่งนะครับ คุยกันสบายๆเพื่อให้ชาวบ้านรู้สึกว่าไม่ซีเรียสนะครับ แต่ตอนนี้หลังจากที่คณาจารย์นะครับ นี่คือทีมนักวิจัยหนึ่งในสามองค์กรของเราครับ ทีมนักวิจัยจากธรรมศาสตร์เราเป็น เรียกว่าทีมแรกเลยที่ดูได้ดูดีดูแล้วมีประโยชน์นะครับ หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าชาวบ้านนะฮะและนักวิชาการเพื่อนๆเราอีกแปดจังหวัดนะครับรวมเป็นเก้าจังหวัดที่อยู่ทั่วทุกภูมิภาคเนี่ยก็อยากจะรู้จักมากขึ้นอีกว่า เอ๊ะแล้วทีมธรรมศาสตร์ทั้งห้าท่านเนี่ยเคยมีผลงานอะไรหรือเปล่า เออมีอะไรเคยไปทำจริงหรือเปล่าหรืออยู่ในแต่ห้องแลบอะไรเงี้ยเออนี่ท้าทายเลยนะอาจารย์แนะครับ คำถามท้าทายนะ <laughs> เพราะเรารู้อยู่แล้วนะฮะว่าทีมเนี่ยเขาโอ้โห มีอะไรเยอะมาก ใครจะเป็นคนบอกคนเล่าดีครับ หรือช่วยกันเสริมดีครับ มีผลงานอยากให้โชว์ครับ เพื่ออยากให้ทุกคนรู้ว่า ธรรมศาสตร์ของเราที่ผมบอกว่าฤทธิเดชเนี่ยโอ้โหพลังเยอะมากนี่เป็นยังไงครับ ผ่านศึกสงครามอะไรมาบ้างครับ
ค่ะ งั้นอาจารย์แนะก่อนเลยเนาะ
ได้เลยครับ อืม
ค่ะอาจารย์แนะขอเล่าให้ฟังก่อนก็คือว่าในในทีมที่ธรรมศาสตร์เราคัดมาเนี่ยรวมห้าคนที่จะมาช่วยสมุทรปราการครั้งนี้นะคะ
ครับ ครับ
เราก็นำทีมอาจารย์ที่เคยมีผลงานหรือเคยทำวิจัยไม่ได้อยู่ในในหิ้งนะเราเคยทำวิจัยที่ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนเคยไปช่วยอย.เขาพัฒนาสินค้าชาวบ้านรวมทั้งเคยนำผลงานไปประกวดระดับต่างประเทศเดี๋ยวอาจารย์แนะจะจะเล่าของตัวเองก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวท่านอื่นก็ลองเล่าเสริมกันมาเนาะว่าเอ้ยเคยไปทำอะไรมาบ้างอย่างตัวอาจารย์แนะเนาะอาจารย์แนะเนี่ยถนัดทางด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์นะคะแล้วก็งานแรกที่เคยได้ไปจับมือกับภาคเอกชนเนี่ยตอนนั้นอย.เขาชวนเราไปทำเขาก็มีคุณป้าที่จังหวัดอุทัยธานีอะค่ะ
อื ม ครับ อืม ว้าว ครับ ใช่ อืม ครับ อืม
วิสาหกิจชุมชนแห่งหนึ่งที่อุทัยธานีเขาทำน้ำพริกปลาร้าทรงเครื่องแล้วเขาก็ใส่กระปุกขวดแก้วอะ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเวลาเขาไปขายทีอะเขาต้องขนจากอุทัยมางานโอท็อปที่เมืองทองอ่ะกระปุกก็แตกหนักก็หนักเนาะแล้วก็
อืม ถูก อืม
ลูกค้าก็ซื้อไปก็บอกว่าเนี่ยมันก็เลยมองเห็นเลยนะว่าเก็บไว้ไม่ได้นานก็เสีย แล้วที่สำคัญก็คือเอ่อคุณป้าทีรักอะแกชื่อทีรักนะแกบอกว่าตอนที่แกมาโอท็อปอะมีคนสิงคโปร์อะอยากจะได้สินค้าแกไปขายที่สิงคโปร์
อืม ครับ
แต่แกเอาไปส่งขายเขาไม่ได้เพราะว่ามันหนัก
อืม
มันหนักเขาก็ถามว่าเนี่ยป้าจะพัฒนายังไงตอนนี้อย.เขาก็มาบอกเราเราก็เลยอุ๊ยเราทำได้เราทำได้เราก็เลยชวนนักศึกษาเข้าไปไปนั่งคุยนั่งกับคุณป้าเขาจนรู้ว่ารู้ปัญหาที่แท้จริงแล้วเราก็พัฒนาสินค้าของคุณป้าเขาใหม่เป็นน้ำพริกปลาร้าทรงเครื่องที่อยู่ในซองสวยๆแล้วก็เปลี่ยนแพ็กเกจให้เขาใหม่แล้วก็ทำให้มันเป็นน้ำพริกปลาร้าทรงเครื่องแบบอบแห้งหน้าตาเหมือนพริกพริกตาแดงที่เป็นผงๆนะคะ
อืม อืม ครับ เออๆ
ก็เอาไปคลุกข้าวได้แต่รสชาติกลิ่นรสอะไรก็ยังเหมือนเดิม
ๆ โอ้โฮ
แล้วก็ก็หาวิธีการอบที่เหมาะสมสภาวะที่เหมาะสมเปลี่ยนแพคเกจจิ้งให้แล้วก็ไปศึกษาว่ามันจะเก็บรักษาได้นานไหม
อืม อืม
มันก็ได้นานขึ้นถึงหกเดือนเนาะก็เอาผลงานทั้งหมดเนี่ยไปหาคุณป้าเขาที่อายุเอ่อที่อุทัยธานี
ว้าว
แล้วเราก็ไปสอนไปถ่ายทอดเขาซึ่ง
ครับ อืม
วิธีการที่แนทพยายามใช้อันนี้จะพยายามใช้ที่วิธีที่ไม่ยุ่งยากเครื่องไม้เครื่องมือที่คุณป้าเขามีอยู่เนี่ยแหละค่ะและ
ครับ
แล้วเขาก็ได้ไปขายงานแรกที่เขาไปเปิดตัวก็คืองานกาชาดที่ธรรมศาสตร์จัดเนี่ยค่ะที่เป็นงานกาชาดในบูธของธรรมศาสตร์เราก็เอาผลงานคุณป้าเขาไปขายตอนนี้เขาก็ขายดีขายดี
อืม ครับ โอ
อันนี้เป็นเป็นงานที่อาจารย์แนทเคยเข้าไปช่วยเนาะกับกับวิสาหกิจชุมชน
้ ครับ
ชื่อบ้านสวนลูกแชมป์จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
อืม โอ้โห
แล้วอาจารย์ก็เลยว่าเอ้ยครั้งเนี้ยอาจารย์แนทก็อยากจะมาช่วยสมุทรปราการบ้างแหละเนาะ
ครับ
ก็โอ้เนาะคือเราก็เคยช่วยที่นี่แล้วเขาก็สำเร็จแล้วเราก็เอ้ยความรู้เราก็ยังมีเหลืออยู่เราก็พร้อมที่จะมาช่วยสมุทรปราการนะคะ
โอ้โห
อ่ะอาจารย์แนะเล่าเบื้องต้นเท่านี้ก่อนเนาะเชิญท่านอื่นต่อไปเลยค่ะ
ฟังและชื่นใจเลยครับอาจารย์แนะครับโอ้โหปลาร้ากลายเป็นใส่ซองแล้วป่นได้นะแต่ขายต่างประเทศผมว่าป่านเนี่ยคุณป้าที่รักเนี่ยไม่รู้เงินในแบงค์นี่เท่าไหร่แล้วนะฮะรายได้ที่จะเพิ่มขึ้นมาเอาจริงๆนะเนี่ยส่งออกนะคนไทยที่ไปอยู่ในต่างประเทศที่เป็นชาวอีสานซึ่งชอบมากเลยนะปลาร้าเนี่ยนะครับเขาก็ได้กินเนาะแล้วฝรั่งก็ไม่ต้องแบบได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้โหดีมากเอาละครับชาวสมุทรปราการเตรียมตัวไว้นะท่านจะได้พัฒนาผลิตภัณฑ์แบบที่อาจารย์แนะเล่าให้ฟังนะแต่จะเป็นรูปแบบไหนนี่ต้องไปติดตามกันนะครับ แล้วรายต่อไปใครจะเป็นผู้เล่าให้เราฟังเพิ่มเติมครับว่าเคยผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้างสนามรบไหนครับ อืม
ค่ะ อาจารย์เอ็มนะคะ
อาจารย์เอ็มครับโอเค
ในส่วนของอาจารย์เอ็มจะเล่ากิจกรรมที่เป็นทีมเดียวกับอาจารย์แนะค่ะในการภาคผลิตภัณฑ์เพื่อช่วยชาวบ้าน
อืม
ก็คือณตอนนั้นนะคะได้รับโจทย์จากผู้ประกอบการท่านหนึ่งค่ะ
อืม
ก็คือเขาจำหน่ายทองม้วนอยู่
ครับ
แล้วก็ทองม้วนของเขาอะค่ะ
อืม ครับ
เมื่อเกิดการขนส่งก็จะมีการแตกหัก
แตก
นั้นผู้ประกอบการก็เลยเสียดายของ แล้วก็พอทองม้วนแตกหักมันก็ขายไม่ได้ราคา เขาก็เลยมาปรึกษาแล้วเราก็เลยให้ความช่วยเหลือโดยการพัฒนาสูตร
อืม
แล้วก็กระบวนการผลิตที่เหมาะสม จนทำให้ทองม้วนของเขาอะค่ะ
อืม
แข็งแรงแล้วก็
อืม
สามารถที่จะขนส่งได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็มีการแตกหักน้อยลง
ครับ
โดยที่เนื้อสัมผัสของทองม้วนนะคะ
อืม
ก็ยังเป็นที่ถูกใจของผู้บริโภคนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะ
อืม
ในส่วนที่แตกหักแล้วค่ะ ทางทีมวิจัยของอาจารย์เอ็มก็ได้เข้าไปช่วย โดยการที่เราแปรรูปออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ดังนั้น
อืม
ตรงเศษทองม้วนที่จะต้องทิ้งไปขายไม่ได้ราคา เราก็ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับผู้ประกอบการได้ด้วยอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เก็บเรียกว่าไม่ต้องเสียนะฮะต้นทุนวัตถุดิบนะเอามาแปรรูปเอามาดัดแปลงเนาะโอ้โหการประยุกต์นี่นะครับเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวไอเดียเรื่องนี้เนี่ยครับจะไปช่วยอาจารย์เองก็จะไปช่วยชาวสมุทรปราการได้นะครับนะในการผลิตนะฮะ เรื่องราวของสินค้านะฮะอาหารอร่อยๆไปแล้วครับรายที่สองนะฮะมองเห็นทางแล้วนะครับว่ามีทางรอด <laughs> รายที่สามใครดีเอ่ย
เปี่ยมสุขค่ะ ขอเปี่ยมสุขคุยบ้างนะคะ
อ่าอาจารย์เปี่ยมครับ อาจารย์เปี่ยมเล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับไปลงสนามไหนมาบ้าง
ค่ะ ค่ะ อย่างงานเดียวกับที่ของอาจารย์แนะแล้วก็อาจารย์เอ็มนะคะ เปี่ยมสุขได้รับการรับผิดชอบจาก
ครับ
วิสาหกิจชุมชนของจังหวัดชัยนาทนะคะ แล้วก็ตัวจังหวัดชัยนาทเองเนี่ยเขามีส้มโอที่มีชื่ออยู่แล้วนะคะ
อืม อ๋อครับ
วิสาหกิจชุมชนเนี่ยเขาก็จะทำกลุ่มของพวกมะขามหยีส้มโอหยีนะคะแต่ว่าคู่แข่งก็เยอะแล้วก็ขายได้ไม่ค่อยดีนะคะ
อื มอืม
เพราะฉะนั้น
ครับ
ในฐานะของนักวิทยาศาสตร์การอาหารนะคะ เราเห็นว่าตัวเปลือกส้มโอเนี่ยที่เป็นเนื้อสีขาวถัดออกมาจากตัวเอ่อเอ่อเปลือกสีเขียวนะคะ
อืม
ตัวนั้นเนี่ยตัวเนื้อสีขาวเนี่ยมีมีปริมาณมากเลยนะคะ
อืม
แล้วมันก็มีเพคตินนะคะ
อืม
ซึ่งมันเป็นสารสำคัญในเชิง food science เนี่ยเยอะ มีหน้าที่หลากหลายนะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรได้นะคะกับเปลือก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามที่จะเอาเพคตินตัวนี้เนี่ยมา
ครับ
มาสกัดนะคะ แล้วก็ขึ้นรูปมาเป็นเอ่อเป็นเปลือกส้มโอแผ่นค่ะ ก็คือเป็น
หรือส้มโอแผ่นอืม
ผลิตภัณฑ์ ค่ะ เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ส้มโอแผ่นนะคะ
โอ้
โดยทำจากตัวผิวของตัวส้มโอค่ะ โอเคตัวนี้ก็ก็ต้องมาปรับรสชาติกันนิดนึงนะคะ
โอ้โห
เพื่อให้สอดคล้องกับกลุ่มผู้บริโภคในพื้นที่นั้นๆนะคะ
ครับ
แล้วก็คุณป้าก็โอ๊ยดีจังเลย มันยังทำได้อีกเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืมอืม
นี่คือนี่คือตัวชิ้นงานชิ้นนั้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมโอ้โหนะอาจารย์เปี่ยมครับผมเองก็ชอบทานส้มโอมากเลยแล้วเขาบอกว่าผมมีเพื่อนซึ่งเป็นเอ่อพยาบาลนะครับมาจากอเมริกาแล้วก็สามีเป็นคุณหมอคุณหมอนิกนะครับเอ่อก็เป็นมิชชันนารีนะบอกว่าส้มโอเนี่ยเป็นอาหารที่สุดยอดมากเลยนะของไทยเพราะว่าหากินยากมากและมีประโยชน์มากนะฮะเอ่อเฟนะเรียกกันว่าป้าเฟนะครับว่าสนิทสนมกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องส้มโอนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะเป็นผลไม้ที่เป็นเอกลักษณ์หนึ่งของไทยนะผมว่านะอาจารย์เปลี่ยนเนาะ ไม่รู้เหมือนกันต่างประเทศเขาหากินได้หรือเปล่านะส้มโอเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อืม
อ่า เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าอาจารย์อยากจะแชร์สไลด์รูปประกอบการพูดอาจารย์ลุยได้เลยนะลำดับต่อไปครับใครดีครับอาจารย์แนะครับ อืม
อาจารย์
เออหนิงก็ได้ค่ะ
อาจารย์หนิงไหมคะเรียงลำดับ
อ่า โอเคเชิญครับอาจารย์หนิงครับ
ก็ หนิงก็มีโปรเจกต์ที่ไปทำกับวิสาหกิจชุมชนกับทีมอาจารย์แนะนี่แหละค่ะ
อือฮึ
ก็โจทย์ก็คือว่าคุณป้าเนี่ยมีสินค้า โอท็อปที่เป็นข้าวแตนแต่ว่าอยากขายให้คนจีน
อืม
ทีนี้
ครับผม
ในกลุ่มของเรานี่ก็ไป research ว่าคนจีนเนี่ยชอบอะไรในไทย ก็เป็นทุเรียนก็ขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆ
อืม
เราก็มาพัฒนานะแก้ปัญหาตั้งแต่แรกเลยนะคะในเรื่องของการอบข้าวอะไรเนี้ยปัญหาพวกนี้แก้ให้หมดเลยการทอดอุณหภูมิ
อืม
แล้วก็ในส่วนของข้างหน้าเราไม่ใช้เป็นน้ำตาลละ
ครับ
เราไปใช้ทุเรียนที่แก่จัดราคาถูกๆเลยค่ะที่ตลาดไทย ราคาตกๆกิโลละห้าสิบหกสิบเอามากวนเป็นเป็นน้ำซอสค่ะ
อืม
ซึ่งตอนกวนเนี่ยหูหอมทุเรียนคลุ้งเลยค่ะ
อ๋อ โอ้
เอ่ออีตัว product ที่เราพัฒนาตรงนี้ก็เป็นข้าวแตนที่หน้าทุเรียนแล้วก็เราจะไป ตีตลาดคนจีนเนี่ยค่ะเพื่อให้คนจีนได้ชอบ อันนี้ก็เป็นเป็น product หนึ่งที่ช่วยคุณป้าพัฒนาค่ะ
โอ้โหมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเห็นว่าง่ายๆนะอาจารย์หนิงครับอาจารย์แนะครับอาจารย์ทุกท่านครับว่า ทุเรียนนี่ผมก็เป็นผลไม้อันดับหนึ่งที่ชอบทานมากๆเลยนะเด็กๆนี่ทานได้เป็นวันละหลายๆลูกทีเดียวครับนะฮะแล้วไม่ว่าจะเป็นปลาที่ว่าเป็นทุเรียนนี่ที่เรียกมากๆเขาเรียกปลาร้าใช่ไหมครับอาจารย์หนิงครับเนาะมันจะเละนะเขาเรียกว่าปลาร้าจะหามจะอะไรผมทานผมชอบทานหมดเป็นคนที่แบบว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของทุเรียนนะเพราะฉะนั้นผมว่าเนี่ยกลุ่มผมมันจะมีอ่าต้องติดตามต่อไปนะครับว่าสมุทรปราการโมเดลเราจะมีข้าวแตนอร่อยๆอย่างนี้ให้ทานหรือไม่อย่างไรและท่านสุดท้ายนะครับผมคงไม่ต้องบอกแล้วอาจารย์ปุณ
ค่ะ เละ
ใช่ไหมครับอาอาจารย์บุญนะครับเชิญครับอาจารย์บุญครับไปลงสนามลุยมาไหนมาครับ
ค่ะ อาจจะ อาจจะด้วยเนื่องจากเป็นอาจารย์น้องใหม่อาจจะ ประสบการณ์น้อยแต่ก็มีเคยทำงานกับผู้ประกอบการมาท่านหนึ่งนะคะที่
ครับ
เอ่อเขาทำร้านพวกเอ่อไก่ย่างอะค่ะแต่เขาก็มีมีปัญหาประมาณว่าแบบอายุการเก็บของไก่ย่างมันสั้นแล้วปกติร้านเขาผู้ผู้
อืม อืม
ผู้บริโภคเขามักจะซื้อกลับแล้วระหว่างการเดินทางอาจจะโดนอุณหภูมิแสงแดดมันทำให้อาจจะทำให้มันเกิดการเสื่อมเสียได้ง่ายทีนี้เขาเขาก็เลยอยากทำการยืดอายุไก่ย่างอะค่ะให้มันสามารถเก็บที่อุณหภูมิห้องได้นานไม่น้อยกว่าหกเดือนทีนี้เราก็มาช่วยเขาหาวิธีการในการยืดอายุผลิตภัณฑ์ไก่ย่างของเขาให้สามารถเก็บเก็บไว้ได้นานค่ะแล้วก็พร้อมสะดวกพร้อมบริโภคอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เคยไปช่วยผู้ประกอบการร้านไก่ย่างอยู่อยู่ท่านหนึ่งค่ะ
ครับโอ้โหนี่เป็นประสบการณ์จริงนะครับเอาอีกแล้วนะไก่ย่างที่ผมชอบทานมากเลยอีกแล้วนะครับนี่ทานทุกอย่างคือชอบทานเพราะหนึ่งเห็นว่ามันเป็นสัตว์เล็กแล้วก็ทานง่ายนะไปไหนก็จะเจอจะเจอไก่แล้วก็รู้สึกว่าเออมันแบบมันรสชาติดีเนาะนะครับเอาละครับนี่คือทีมนักวิจัยของเราอาจารย์แน่อาจารย์เอมอาจารย์เปี่ยมอาจารย์หนิงอาจารย์ปุ่นนะครับแค่ฟังแค่นี้ผมเชื่อว่าสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้ชาวเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนขนาดเล็กขนาดย่อมในสมุทรปราการได้เป็นอย่างดีแล้วแต่ผมจะให้ทั้งห้าท่านพักก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาใน อี พี สองนะครับดูได้ดูดีดูและมีประโยชน์ดูซิว่านักวิจัยแต่ละท่านจะทำอะไรให้พวกเราชาวสมุทรปราการกับสมุทรปราการโมเดลนะครับให้อาจารย์ไปพักผ่อนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับจะกลับมานะครับ